สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันคลิปนี้มาดูขนมกล้วยด้วยค่ะพี่น้องเด้อ คมพันธุ์ยังไม่ได้ไปซื้อ ถ้วยมาใส่ค่ะครูคำพันธ์ก็เลยเย็บกระทงแล้วก็นึ่งใส่กระทงนี่ค่ะ ขนมกล้วยค่ะพี่น้องขนมกล้วยคมพันธุ์จะปักสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ ส่วนผสมก็จะมีกล้วยสุก มีแป้งมันแป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทรายแดง เกลือ แล้วก็น้ำกะทิค่ะนี่ค่ะ FC ค่ะ แซ่บแซ่บอร่อยไหมคะพ่ออร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
หวานโพด
ฮะ
หวานโพด
พ่อบอกว่ามันหวานโพดพระท่าน ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะกุมพันธ์จะชิมดูก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อร่อยค่ะ หวานกล้วย หวานกล้วย
เพราะแป้งเขา
อร่อย ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะพ่อหนูใส่น้ำตาลแค่ทัพพีเดียวนะคะกล้วยสุกงอมก็เลยหวาน
แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียว
กล้วยสุกงอมก็เลยหวาน
หวานบ่
กล้วยสุกงอมแล้วหวานหวานมาจากบ้านป้าดอก ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ